ย้ำอีกทีแล้วกันถ้าคลิปนี้ดูแล้วปวดหัวขอโทษจริงๆเพราะว่าเราก็อยากจะลองให้ดูว่าเอ้ยคนไม่รู้เรื่องเลยมือใหม่ใช้แล้วเป็นยังไง ลองทดสอบเสียงไปด้วยไงเราอยู่ในงานเสียงวุ่นวายเขาบอกว่าเขาจับเสียงคนที่เราอยู่ในกล้องเนี่ยดีที่สุดเป็นยังไงบ้าง คลิปนี้มีปวดหัวแน่นอนครับเพราะว่าเราต้อง test ทุกระบบเราเจอนะครับ เซเลบ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Link to Go และ Link ไปเรื่อยนะครับนี่วันนี้เราอยู่ที่งานนะฮะให้ลองเล่นกับเจ้า Canon PowerShot นะครับไอ้นี่คือรุ่น วี สิบ นั่นเองหรือ วี สิบ นะครับตอนนี้นะฮะก็บอกว่าผมเปิดมานี่คือแบบ standard จากโรงงานเลยเปิดมาเป็นอย่างนี้เป็นโหมด Beauty เดี๋ยวจะลองหลายๆโหมดดูแล้วกันอันนี้เป็นโหมดแรกก็คือเปิดมาเป็นอย่างนี้เลยนะแล้วก็ไม่รู้ว่ากันสั่นเป็นไงบ้างถ้าเดินอย่างนี้เหวี่ยงแรงๆคุณเห็นอะไรไหมเป็นไงบ้าง อืม ถือแบบง่ายๆอ่ะตอนนี้แขนผมอยู่ประมาณเนี้ย เออดีมากถ้ายืดสุดนี่ยิ่งย้อนแล้วใหญ่เลยอันนี้น่าจะเป็นน่าจะมีกันสั่นระดับหนึ่งนะฮะระดับ standard ระดับแรกอันนี้เป็นโหมด Beauty ให้ auto น่าจะถูกใจสาวๆอยู่แล้วก็ตอนนี้เราใช้แสงอย่างนี้ อืมเป็นไง โอ้โหเนียนกริบเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูค่ากันดีกว่าว่าเขาเซตอะไรไว้บ้างนะฮะเอ่อรู้สึกว่ามีมีความตาลอยนิดนึงถ้าเราไม่มองตรงนี้ ปกติเราจะมองขึ้นข้างบนนิดนึงก็ตาลอยไหมน่าจะลอยนิดนึงเนาะ เดี๋ยวเรามาดูนะฮะนี่เลยเอาดู body ก่อนละกันเนาะอุ๊ยลืมไปเราต้องเก็บด้านนี้ก่อนอย่างนี้นะอ่าสิ่งแรกเลยเราเห็นไหมครับว่ามันเป็นเลนส์ fix นั่นเองนะครับอืม แต่ว่าที่สังเกตนะจุดสังเกตคือเป็นแค่ เอฟ สองจุดแปด ผมไม่มั่นใจว่ากลางคืนมันจะ work หรือเปล่านะแต่ก็คิดว่าน่าจะได้อืมก็คือการจับถือเห็นไหมว่ามันสะดวกมากๆเลยถ้าเราถือแบบนี้นะครับอ่าอย่างเงี้ยคือสะดวกมากๆเลยมาทีนี้เรามาดูอะไรจอ อันนี้ก็ อนาคตเหรอคงไม่หรอกมั้งเพราะว่าคนที่ใช้ จี เจ็ด เอ็กซ์ ต่างๆที่ผ่านมาเขาก็พับปรับอย่างเงี้ยไม่มีใครเสียนะอืม แล้วก็นี่อันนี้ชอบชอบมากก็คือเอ่อคนที่แบบโอเคงบจำกัดนะยังไม่มีเงินซื้อขาตั้งกล้องเนาะก็ยังใช้ได้อยู่นี่เห็นไหมพับได้จะถือแบบนี้ยังไงก็ได้หรืออ่ะเดี๋ยวเลนไว้นิดนึง นี่ปั๊บ อย่างนี้หรืออย่างนี้ก็ได้ ฟึบอ่าเฮ้ยมันดีตรงนี้แหละอืมในการมุมกล้องอย่างนี้เนาะ อ่ะโอเค
แต่ถ้าพี่อยากจะ manual
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเมนูกันข้างในดีกว่า
นิ่งแล้วก็เลือก
ก็ตรงนี้ไม่สามารถเปิดได้นะอืมก็ต้องเปิดตรงนี้ก่อนปั๊บได้เร็วฮะกดครั้งเดียวไม่ต้องกดค้างอะไรเลย นี่ฮะเมื่อกี้ที่เราเปิดมารายการเห็นไหมว่ามันจะเป็นแบบนี้เลย Beauty มาก่อนเลยเราก็สามารถที่จะกดปุ๊บ เฮ้ยกดผิด
พี่อาจจะ มันจะมีข้อหนึ่ง
อืมนี่ฮะ อาจจะมีโหมดธรรมดาวิดีโอเรามาดูก่อนวิดีโอธรรมดาเป็นไง มีอะไรให้บ้างเราก็มากดที่ คิว นะครับ
ไม่งั้นก็ต้อง
คิว อ่าเซตมีอะไรอ้าวเซตอะไรไม่ได้เหรออ๋อนี่ไงนี่ อันนี้ผมตั้งเป็นเอ่อพอลนะครับ ก็คือต้องไปที่เมนูขออนุญาตเข้าเมนูนิดนึง นี่ฮะ ผมตั้งตรงนี้นะครับ คือเล็กมาก
แต่ก็ถ้าสิบเก้าถ้าพี่อันนี้
จอเล็กจริงๆ สำหรับผมเนี่ยผู้สูงอายุก็จะแบบโอ้โหมองแบบ
ถ้าพี่เดฟด้านหลังแล้วถ้ารู้รู้วิธีการ
ยากนิดนึงอ่ะ อ่ะ โอเคออกไป
อ่ารู้วิธีการจะนำเสนอหน้าชัดหลังเบอร์ได้
แล้วก็กลับมาที่คิวเหมือนเดิม ผมก็เลยเลือกเป็นยี่สิบห้า frame rate นะฮะ ผมใช้ประมาณนี้อยู่แล้วประจำนะครับ อืม ทีนี้เราก็มาดูต่อมีอะไร auto หมดเลยนะฮะ อันนี้โฟกัสนะครับ
ส่วนใหญ่มันทำมา
อ่า อันนี้สามารถซูมซูมดิจิตอลได้นะ
เป็นแบบ เซลฟี่
อ่ะเดี๋ยวเราลองซูมให้ดู
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเอาวายให้ให้ให้เป็น
นี่
ให้วายกว้างๆ
ประเด็น
ปั๊บ
หน่อย
ให้เป็นประเด็นหลัก
แต่ก็ดีนะผมว่ามันไม่มันก็ไม่เสีย distort เห็นหน้าเราเบี้ยว
ปั๊บ เห็นไหมปั๊บ อ่า มันซูมดิจิตอลได้
มันก็กำลังดีนะ
ซึ่งแปลว่าถ้าใครมีกิบ Canon อยู่แล้วนะฮะก็
มาเพื่อให้
น่าจะใช้ได้นะครับ
ตอบโจทย์หลายหลายตลาด
อืม อ่า แล้วมีอะไรฟิลเตอร์ โอ้โห
user user อย่างเงี้ยเหมือนนั่งนั่ง
มีเยอะมาก อันนี้เดี๋ยวเราลองให้หมดเลย
ปั๊บก็เอาเขามาทำเป็น
แต่เราให้ดูเมนูก่อนแล้วกันนะครับ อ่า โอเค
วิดีโอสตรีมมิ่งอะไรอย่างเงี้ย
มีอะไรอีก ปรับโทนสีได้
ก็ได้
เย็น อุ่น อืม อ่ะ แล้วก็มา reset ปั๊บ นี่อยู่ตรงกลางละโอเค
นี่มันสามารถลิงก์กับโปรแกรมอะไรในคอมบ้างได้ได้บ้างเหรอ
auto white balance ตรงนี้ อ่ะ ซึ่งเมนูก็คงไม่ได้มีเยอะอะไรมากมายนะฮะเพราะว่า
ต่อสัญญาณยู เอส บีซี
กล้องตัวแค่นี้เนาะ
เข้าคอม
อืมแล้วก็มาดูโหมดต่อไป มีอะไรบ้างนี่ Beauty นะครับเราเลือก
มันก็เป็นกล้องเว็บแคมเลย
Beauty แล้ว ก็เป็น Beauty มีอะไรให้เล่น
พวกนั้นได้หมด
อ้าว
อะไรนะ
เฮ้ย ปรับได้สามระดับ อันนี้เดี๋ยวเราไปลองกันนะครับ
โอบี เอส
อ่า อันนี้เอาเดิมๆก่อนนะ
หรือหรือหรือจะประชุมไลน์เอ้ยโทษทีประชุมซูม
โอเค แล้วก็มีแค่นี้ฮะเลือก frame rate นู่นนี่ได้แล้วก็มาอีกอันหนึ่งมีอะไรอีก
ก็เอามาเป็นจอเอาเป็นกล้องแทนใช้กล้องบน
ปั๊บตัวนี้
คอมพิวเตอร์ก็เป็นกล้องเขา
ฮึบอืม กันสั่นนะครับ
มันก็จะได้ภาพเราที่แบบเซ็นเซอร์หนึ่งนิ้ว
เรามาดูว่าเขามีอะไรให้เล่นบ้าง อันนี้คือเปิดเครื่องมาก็ยังเป็นแบบ
มีมิติสวยได้
เขาเรียกว่าอะไรอะ
แล้วข้อดีก็คือว่า
standard ของมันเนาะเขาจะตั้งมาแบบเป็น enhance ก็คือระดับสามสูงสุด
ถ้าจำไม่ผิดมันสามารถจะทำเป็นโหมดหน้าเนียนได้โอ้ยอย่างผมเนี่ยไม่ต้องห่วง
อันนี้คือปิดซึ่งจะกว้างมากเดี๋ยวเราไปลองให้หมดเลย เออ อันนี้ระดับแรก แล้วก็ระดับสาม
เนียนเลย
เอ้ย ระดับสองนะฮะ แล้วก็เส้นขอบฟ้า
ภาพนิ่งไม่ได้ภาพนิ่งไปทำใน
เห็นไหมฮะ ตอนนี้ผมเอียงกล้อง สังเกตไหมว่าเขาพยายามปรับไม่ให้ตรง
ไม่ ไปทำใน
อืม
ใช่ใช่
ลงไปรูปเขาบ้านไป
เนี่ย
ถูกถูก
เห็นมันตั้งให้ตรงอ่ะ
วิดีโอยากกว่า
เออ อ่ะ เราไปดูโหมดต่อไป
ใช่
โหมด M อันนี้ก็ทั่วไปครับสำหรับคนที่
เนี่ยโหมดหน้าเนียน
เอ่ออยากจะปรับตามใจตัวเองนะฮะ ตั้งค่าด้วยตัวเองหมดเลยนะครับ
แท็กครับ
หรือเรียกง่ายบางคนอาจจะเรียกว่า เฮ้ย มือโปร มือโปร อะไรอย่างงี้ อ่ะ เอาไปที่เดิมๆ Beauty ก่อน
แล้วโหมดหน้าเนียนก็หมายความว่าเราเนียนเลยนะ
เดี๋ยวเราจะไปลองให้หมดเลย ส่วนนี้ก็ไม่มีอะไรครับ เปิดปิดนะฮะง่ายมากเลย
เสื้อเสื้อยังดู
กดทีเดียว
เฉพาะเล่นสีผิวเท่านั้น
จับได้ว่าหน้าเราเป็น
อืม นะครับ
ถูกเอาแค่ผิวเท่านั้น
อ่ะ ประมาณนี้ เชื่อมต่ออะไรได้หมดเลย live stream ได้ด้วยนะครับ
ใช่
ใครที่มีแอปของ
full screen
Canon อยู่แล้วตัวนี้สามารถ live stream ได้
ก็อันนี้ก็แล้วแต่ว่าให้ความสำคัญกับเรื่องอะไรก่อน
นะครับ แล้วสามารถดูรูปได้เมื่อกี้ที่เราลองเล่นแล้วเห็นไหม
แล้วเลือกโหมดนั้น ถ้าให้ความสำคัญกับไอ
ตรงนี้ผมว่าไม่รู้ตอนนี้เราอยู่ในงานเสียงอาจจะดังนิดนึงก็อาจจะ
เอสก็เลือก
มันจะตัดไปเลย
มันเบาไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวไว้ไปลองดูในคอมกัน
โหมดปั๊บ
อืม
มันจะตัดเรื่องอื่น
กดนู่นนี่ได้นะฮะนี่โอเค
มันจะมาเอาเอาเรื่องนี้มาโปรโปร
Info เราเลือกสามารถเนี่ยกด Info เพื่อจะดู
ก็บอกแล้วว่าให้ความสำคัญ
ตัวนี้อ่าอะไรวะข้อมูลจากหน้าจอเนาะ
ให้ความสำคัญเรื่องนั้นเรื่องนั้นเขาก็จะทำเรื่องนั้น
ประมาณนี้ระดับเสียง เฮ้ย ดูได้ด้วยนะ เออ ดีมากเลย เอาละครับ อันนี้คือโหมดแรกนะฮะ
ถ้า
เราจะลองแบบเดิมๆแบบเมื่อกี้ แล้วก็แบบขอลองเดินแล้วพูดไปพูดมา
เรา อีเวนต์อาร์
เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยไมค์มันสามารถรับเสียงอัตโนมัติก็คือ ถ้าเราไม่พูดเนี่ยเขาจะรับแบบรอบๆหมดเลย แต่ถ้าเราพูดขึ้นมาปั๊บเขาจะรับเสียงเรา เรามาดูว่าเขาทำงานได้ดีแค่ไหน นี่คือโหมด Beauty โหมดจากโรงงานเลย มา ถูกใจสาวๆไหมไปดูกัน อันนี้เราจะจับถือกันแบบนี้นะครับ ก็คือให้ดูลักษณะท่าทางก่อนที่เราจะไปเดินให้ดูตลอดทั้งทริปนี้นะฮะ เราจะ เอ่อลองเล่นแบบนี้ให้ดูถือแบบนี้เลยง่ายๆบางคนเอ๊ะจะหล่นไหมนะครับก็มันมีวิธีนะแบบนี้ สอดมือ แต่มือผมใหญ่ไงมันใส่ <laughs> มันติดนิ้ว เนี่ยบางคนจะแบบนี้ก็ได้ครับ อ่าสมมติว่าอ่ะอันนี้มันเหมาะสำหรับเวลาถือเป็นแบบคุณอยากจะถ่ายแนวตั้งเนาะแบบเนี้ยเอออย่างเงี้ยแนวตั้งต้องจับแบบเนี้ยคือมันจะสะดวกมากเวลาเราสอดแต่ถ้าไม่สอดเนี่ย ถ้ามั่นใจว่าถือแน่นก็ได้ เนี่ยเราก็จะเมื่อยเมื่อยนิ้วก้อยนิดนึงแต่ถ้าเรามีตัวนี้เนี่ยถ่ายแนวตั้งนะ คือ work ปั๊บ เนี่ยปั๊บมันล็อกให้ นิ้วก้อยก็จะสบายขึ้นจับอย่างนี้อืมอย่างนี้เลยเดี๋ยวลองให้หมดเลยนะ นี่คือโหมดแรกนะฮะมาอีกครั้งหนึ่งให้เห็น เราจะลองแบบเดินนี่คือเสียงจากตัวกล้องเลยทุกอย่างนะอ่าแล้วก็เดี๋ยวเราจะลองแบบเรามีขาไมค์แล้วก็ต่อไมค์นอกว่าเป็นยังไงคือผมถือแบบสบายๆอย่างเงี้ยดูดิ อืม ไม่ต้องแบบยืดอย่างเงี้ย เอออันนี้โหมด beauty เลยนะอ่าแล้วเนี่ยเราผ่านลมเป็นยังไงบ้างเสียงลม โอ้โห น่าจะบรรลัยอยู่ ตอนนี้ออกมาแสงเดี๋ยวจะ test ในตัวของ เอ็น ดี ด้วยแต่ เอ็น ดี นี่เป็นข้อสังเกตก็คือเราจะต้องเข้าไปเปิดที่เมนูอ่าตอนนี้ย้อนแสงละเป็นไง ที่สยามวันนี้อยู่ที่ลิโดนะงานของ Canon ทีมงาน เป็นไง ก็ถ้าเกิดบางทีสาวๆอยากจะไปแบบ เนี่ยโอ้โหเจอแสง warm ๆเออหรือว่าอ่ะเราแบบเฮ้ยเจออะไรน่าสนใจอย่างเงี้ยเอ้ยมีสาวสวยกำลังนี่เซลฟี่ตัวเองอยู่แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะโอ้โหถูกใจมากๆเลยนะครับ <laughs> เนี่ยประมาณนี้นี่คือเราลองแบบลอง vlog ให้ดูนะครับประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปลองโหมดอื่นกันไหมหรืออยากให้เดินอีกนิดนึง อ่ะเดินอีกนิดนึงเนี่ยพอแสงมันดีอ่ะมันก็ได้นะแต่ว่า เนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ย แสงมันไม่มั่นคงแต่เดี๋ยวลองเปิดแบบ เอ็น ดี ก่อนไหมกับโหมด Beauty มา ตอนนี้เราเปิดนะฮะ เอ็น ดี แบบ auto สิ่งที่ผมเห็นคือการเปิด เอ็น ดี นะครับชดเชยแสงตัวนี้เนี่ยถ้าเป็น auto อ่ะเหมือนกับเขาทำงานช้าแต่ทีนี้ลองดู auto ว่าไอตัวที่ขายจริงเนี่ยเป็นยังไงนะครับตอนนี้เป็นเสียงจากกล้องเลยนะผมไม่รู้ว่ามันรับเสียงดีแค่ไหน อ่ะลองดูออกมาข้างนอก เดินมุมเดิม เป็นไง โอ้โห work ไหม <laughs> อ่ะ เอาว่าอันนี้อันนี้เราย้อนแสงอยู่เก็บด้านหลังดีกว่าเดิมไหมเดี๋ยวเราจะมายืนตรงนี้ให้ดูอีกรอบนึงแล้วกันว่าเขาเก็บงานเป็นไงบ้าง อันนี้เราเดินอีกรอบนึงอ่ะ เป็น เอ็น ดี เนี่ย ดีไหม อืมงั้นเดี๋ยวเราแบบ เปิดเองแล้วก็มา test เอ็น ดี ตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะอันนี้แบบเออเปิด เอ็น ดี ต่อเนื่องนะโอเคต่อจากนี้อันนี้เราเปิด เอ็น ดี ค้างไว้เลยว่าเป็นยังไงบ้างมาดูกันนะครับ เฮ้ยเออผมว่านะคือถ้าจะเปิดคือเปิดเลยแต่ว่าเราอาจจะต้องแบบรู้ว่าวันนี้เรามาเดินแบบอย่างเงี้ยแสงจ้าๆแน่ๆนะฮะ อืมจะ work กว่าเพราะอย่างเมื่อกี้เนี่ยพอเปิด auto มันจะแบบวูบวาบวูบวาบนิดนึงแต่เนี้ยคือหน้าจะขาวเลยนี่คือโหมด beauty อยู่นะ อ่าแต่ถ้าย้อนแสงก็ยังมีความแบบมืดๆนิดนึงอืม ประมาณนี้ การเก็บรายละเอียดเป็นไงครับ ย้อนแสงอยู่นะเปิดอยู่ ดีแต่ผมไม่รู้ตอนนี้กันสั่นเป็นไงบ้างนะถ้าคลิปนี้ดูแบบปวดหัวต้องขออภัยด้วยแล้วกัน เดี๋ยวเรามาลอง test ดูกับไอตัว เอ็น ดี นะทั้งปิด auto แล้วก็เอ่อเปิดตลอดในมุมนี้ยืนตรงนี้เลยผมบังลมก่อนตอนนี้ปิด เอ็น ดี นะครับเวลาเราย้อนแสงเป็นไงบ้าง ก็ทำงานได้ดีแล้วนะ อันนี้แบบอัตโนมัตินะครับ เอ็น ดี เป็นไงบ้าง อ่านี่เปิดนะครับเปิดอยู่
โอเคครับ <laughs> นึกว่าเกิดข้อผิดพลาดแล้ว ใครที่ได้ยินเสียงของเราแล้วสามารถเข้ามาลงทะเบียนนะครับ เพื่อร่วมกิจกรรมของเราได้นะฮะใครที่ลงทะ
อันนี้นะครับเป็น Beauty ระดับหนึ่งนะครับเป็นไงบ้าง ชอบไหมโอเคป่ะ Beauty ระดับหนึ่ง อันนี้เป็น Beauty ระดับสอง อืมเป็นไงบ้าง ระดับสอง เฮ้ยแต่โฟกัสคือการจับเขาดีมากเลยนะผิดกับ จี เจ็ด เอ็กซ์ สาม อ่ะพี่แค่เดินผ่านปั๊บเรียบร้อยหลุดแล้วนะอันนี้โอเคหนึบเลยอันนี้ระดับสามนะครับก็คือเป็น standard ที่มาจากเครื่องเลย กำลังดีเนาะเออน่าจะดีสุดแล้วมั้งดีที่สุดแล้วระดับสามเขาก็แนะนำว่าระดับสามนะกำลังดีระดับสี่เป็นไงบ้าง คือตอนนี้ผมยังใช้เสียงจากกล้องอยู่นะ
จะต้องสนใจเจ้า
อืม
Canon PowerShot
ไงระดับสี่โอเคไหมหรือเริ่มดูหลอกละ จมูกเริ่มหายยัง ระดับห้าเป็นไงโอ้โห น่ากลัวไหม ดูหลอกๆเนาะ <laughs> นี่ระดับห้านะบิวตี้โอเค
กระเป๋ากันน้ำขนาด ห้า ลิตรนั่นเองนะครับ โดยกิจกรรมวันนี้นะที่เราตั้งใจจัดขึ้นมาเพื่ออยากลองกันก่อน เราก็จำลองด้านหน้าของร้านสกินแคร์มาให้ทุกคนได้ลองถ่ายกันแล้ว
เอาละครับอันนี้ เป็นโหมดกันสั่นตอนนี้เราปิดนะฮะเราจะลองดูแบบปิดก่อน ว่าคุณรับไหวไหม
สำหรับฟีเจอร์ที่แนะนำสำหรับจุดนี้ก็คือ Smooth Skin ครับ ปรับผิวหน้าเลยนะฮะ ให้เรียบเนียนกริบ ต้องในคำว่ากริบด้วยเพราะว่าเนียนจริงๆ มีโอกาสได้ทดลองใช้เมื่อช่วงเช้าแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าให้แนะนำไม่เกินระดับสามมันปรับได้ห้าระดับครับทุกคนมันปรับได้ห้าระดับ แต่ว่าแนะนำว่าไม่เกินระดับสามนะครับเพราะว่าสี่กับห้านี่มันเนียนแบบ เนียนเนียนเนียนเกินจริงๆนะฮะอาจจะดูแบบไม่ธรรมชาติเท่าไหร่ ถ้าแบบกำลังพอดีหนึ่ง สอง สามตอบโจทย์แน่นอนครับ
อันนี้เป็นกันสั่นระดับที่หนึ่ง
คือกำลังจะสื่อว่าคนที่เป็น content creator ถ่ายคลิปวิดีโอต่างๆจริงไม่ได้แบบเรียนจบการถ่ายภาพมาทุกคน
คิดว่าเป็นกันสั่นที่แนะนำนะฮะ อ๋อตอนนี้การลองทดสอบเสียงไปด้วยไงเราอยู่ในงานเสียงวุ่นวาย
หรือไม่ต้องเป็นเลยก็ได้
อ่ะ
อย่างเช่นน้องแปดขวบอยู่บ้านอยากจะทำ
เขาบอกว่าเขาจับเสียงคนที่เราอยู่ในกล้องเนี่ยดีที่สุดเป็นยังไงบ้างจริงหรือเปล่า
ถ่ายวิดีโอธรรมดานี่แหละ
ได้ยินไหม
ครับ
เขาสนใจเขาอยากจะ
หรือ มันแบบ ไม่
เล่นของ
ถ่าย
work
เล่นอยู่ที่บ้านถ่ายไลฟ์สไตล์ของตัวเองโชว์
ใช่
อ่ะดู
หรือลงสื่อโซเชียลมีเดีย
แล้วเขาอยากหา
ครับ
ในราคาที่ไม่เกินสองหมื่นคือหมื่นกลาง
อย่างเงี้ย
ครับ
ๆก็สามารถเดินเข้ามาหาตัวนี้ได้โดยที่เขาไม่ต้องรู้สึกกลัว
ชอบไหม
อืม
เหมือนกับแค่เขาเปลี่ยนอุปกรณ์มาแต่รูปแบบการใช้ของมือถือและง่ายกว่ามือถืออีก
เดี๋ยวลองดูแบบ กันสั่น
ครับคือมันเป็นกล้องที่อยู่ระหว่างเหนือ
ระดับ Enhance นะฮะ ระดับสูงสุดเป็นไงบ้างอันนี้เป็นระดับ Enhance ซึ่งต้องบอกว่าผมถือเหมือนเดิมเนี่ย
ต้องการผลลัพธ์ก่อนแล้วค่อยศึกษาทีหลัง อ่าแต่พอเขาใช้ไปสักระยะหนึ่งอยากจะอัปเกรดอยากจะไปทางที่เขาชอบเลยเนี่ย
จะเห็นเลยว่าแคบลง เออ แต่เราดูว่ามันนิ่งขึ้นไหม ผมพยายามเดินเหมือนเดิมนะเพราะว่า
ต้องค่อยก้าวไปหา
ก็อาจจะเป็นถึงขั้นแบบกล้องโปรแล้วเนาะมีคนช่วยถ่ายแล้วอันนั้นก็จะแบบได้ที่แบบดูเป็นอาชีพมาก
เทสนี้เราต้องเดินให้เหมือนเดิมทุกอย่าง จะได้เห็นความแตกต่าง อ่ะ Enhance
เนี่ยเนี่ยอย่างพี่คนนี้ไหมพอเราใช้กล้องปุ๊บมันจะเริ่มรู้สึกว่า
ขึ้น ครับ เป็นมืออาชีพ
โอ้มันต้องยืดไกลฮะ ถ้าใช้เท่าเดิมแล้วกันสั่นแต่ผมไม่รู้ว่า
เราก็จะมองหา
ดีไม่ดีนะครับแต่
พอมาดูก็เลย ครับ
แนะนำเอาแค่ระดับแรกพอ
บางอันเนี่ยคือเล็กกว่ามือถืออีก
ระดับแรกพอละ
จริงฮะ
ใช่ไหม
ฮัลโหล
อ่า
เบากว่าด้วยฮะ
แล้วประโยชน์มันครบหมด
อย่างเงี้ย
ครับ
อันนี้ถือเท่าเดิมคือมันจะแน่นมากๆเนาะ
มันทำได้เหมือนมือถือเกือบหมดทุกอย่างแต่มันได้ด้านคุณภาพอย่างเช่นคุณจะไลฟ์สดนานๆไหม
แน่นเลยแหละ อ่ะเดี๋ยวลองดูแบบเส้นขอบฟ้าดูเป็นไง
อ่าคุณต้องการของแท้มันไม่ใช่แค่ซอฟต์แวร์
อันนี้เส้นขอบฟ้านะครับมาลองดู
อ่าคือมันดีหมดแหละทุกอย่างตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการจะไปทำ
ผมเอียงกล้องอยู่นะ ปึ๊บไม่รู้ว่าตอนนี้
vlog หรือว่าไลฟ์สดพูดถึง
ความง่ายน้ำหนักเบา
มันเอียงตามด้วยหรือเปล่าถ้าไม่เอียงตามแปลว่ามันทำงานอยู่ถูกไหม
ตอบ
ตอบโจทย์หมดแล้วสำหรับจริงๆคิดว่าเป็นจุดเริ่มต้นก็ได้เป็นกล้องตัวแรกสำหรับการทำคอนเทนต์ดีๆลงสื่อของตัวเอง
เออ อ่ะทีเนี้ยมันมีปัญหาก็คือ ตอนอาร์ ห้าสิบ เนี่ย มันเกิดการเจอเพราะว่าถ้าเราใช้โหมดนี้ในการเดิน
ประมาณนั้นเมื่อกี้พูดถึงไลฟ์สดผมอยากทราบว่าคือปัจจุบันอ่ะส่วนตัวเป็น
vlog เดี๋ยวเรามาดูว่าตอนนี้มีการปรับปรุงหรือยัง
เราเราเท้าความนิดนึงนะพี่ผมเป็นผู้สื่อข่าวด้วยเวลาไปสัมภาษณ์แหล่งข่าว
ได้ ครับ
ตอนนี้ผมเอียงมือนะเอียง
ก็คือมีการไลฟ์สดเลยเพื่อความไวของเนื้อหาข่าว
ครับ
ช่วยไหมต้องไม่เกินห้าถึงสิบองศา
ถูกไหมฮะ มันสามารถไลฟ์แบบไม่เสียบสายชาร์จ ได้ติดต่อกันนานแค่ไหนฮะ
อืม
ถ้าเราใช้ที่ Full เอช ดี ก็จะประมาณสองชั่วโมง
สองชั่วโมงได้
แต่ถ้าเราอยากจะได้นานนานกว่านั้นเรามี power bank
นี่ผมพยายามแบบหมุนเอียงแบบ
ครับ ก็คือระหว่าง
อะไรนะพลิกมือไปพลิกมือมาแบบ
ไปได้
ซ้ายขวาซ้ายขวาไปเรื่อย
ก็คือมันจะกินไฟจาก power bank แทนแบตเตอรี่
อ๋ออันนี้
ๆมันเจิกไหม
ทีนี้
คือระบบการทำงานของมัน
ที่ว่า อยากจะไลฟ์นานแค่ไหนเราก็เลือก
คลิปนี้มีปวดหัวแน่นอนครับเพราะว่าเราต้อง test ทุกระบบให้คุณเห็นทุกๆอย่าง
power bank ที่มันจุไฟเยอะๆนะ อ่าแล้วเราก็
อืม
เป็นยังไงบ้าง
เปิดไลฟ์
ครับผมและเห็นบอกว่ากล้องตัวนี้เนี่ยเป็นแบตเตอรี่
อ่า โอเคไหม อันนี้คือฟิลเตอร์เดี๋ยวมาลองดูนะเขาบอกมีสิบสี่แบบลองทุกแบบเลยไหมอืม แล้วก็มีอะไรอีก อ๋อนี่แค่ปรับนะให้มันโทนเย็น โทนอุ่นเหลืองเห็นไหมมันจะมีความแตกต่างไหมเหมือนปรับ white balance เอาครับอ่ะเราตั้งเดิมๆก่อนแล้วกันเราแค่ลองฟิลเตอร์สิบสี่แบบเนาะ โอเค อันนี้เป็นอันแรกคือ standard ทั่วไปที่เราใช้กัน เดี๋ยวเรามาดูโหมดที่หนึ่งนะครับอันแรกนะฮะมันจะออกเหลืองๆส้มๆไหมตามชื่อมันเนาะ orange orange อะไรสักอย่างเมื่อกี้ อันนี้ที่สองออก magenta อันนี้แล้วแต่ความชอบนะบางคนอาจจะชอบแบบนี้ก็ได้มันดูแบบยังไงอะ art art หรอ magenta ม่วงๆไหมอันนี้ออกฟ้าระดับสามนะฮะอันที่สามเป็นไงชอบป่ะฟ้าฟ้าดูแล้วมันเหมือนอะไรแต่ว่าตอนนี้ต้องบอกว่าผมใช้เอ่อแสงช่วยด้วยนะ อันนี้อันที่สี่เป็นไงบ้าง เหลือสิบอันนะอันที่สี่เป็นไงบ้างอันที่ห้า retro green เป็นไงสีดูเรโทรจริงๆไหมแรกจะถูกใจสำหรับคนชอบแบบบางทีต้องการความเก่าอ่ะ อันที่หกโอ้โหดูเก่าอ่ะเหมือนแนว sepia ไหมอันที่หก อันที่เจ็ดนะครับอ่าเมื่อกี้มันเขียนว่าอะไร accent red อะไรสักอย่างมันก็จะมีความอมแดงไหม อืมยืนที่เดิมนะคุณจะได้เห็นความแตกต่างเราใช้แสงไฟช่วยอันที่แปดอันนี้มันจะมาในลักษณะเหมือน warm warm และสีออก warm warm ก็มันจะดูคล้ายๆอันที่หนึ่งกับอันที่สี่เนาะอืมอันที่แปดจะดูแบบ warm นิดนึง อันที่เก้านะครับอันนี้ที่เก้าแล้วก็มันออก cool cool สีแบบ cool cool เย็นๆเนี่ยเหมือนเราปรับ white balance เนาะ อันที่สิบอ่าเลยเสียละอันที่สิบนี่ก็ดูแบบ เหมือนออก cinema ไหมแต่มันก็ไม่ใช่นะ มันก็ดูแบบ เก่าๆโทนโทนเหลืองๆอะไรอย่างเงี้ย อันที่สิบเอ็ดนะฮะ bright white นะเป็นไง ชอบแบบไหน คืออย่างที่บอกของพวกนี้แล้วแต่คนชอบนะฮะ คนชอบไม่เหมือนกันนะครับ อันที่สิบสองอะไร clear blue สักอย่างอ่ะอืมเป็นไง ชอบไหมสีแบบนี้ อันที่สิบสามจะหมดแล้ว นี่อะไรนะ clear purple เหรอ ม่วงเหรอ ม่วง clear เหรอ ชอบไหม อันสุดท้าย amber นะครับ clear amber เหมือนก็ออกเหลืองไหมแต่ว่ามันเขาบอกว่า clear เราไม่รู้ว่าเขา clear ในที่นี้คืออะไร และนี่คือฟิลเตอร์ทั้งหมดนะฮะสิบสี่แบบ ชอบแบบไหนไปเล่นกัน หรือแบบเดิมดีที่สุดก็แล้วแต่ความชอบ อันนี้สาย TikTok แน่นอนครับ เราเลยต้องใช้ไฟนิดหนึ่งเป็นยังไงบ้าง แสงไฟช่วยไหม เป็นแนวตั้งให้ดู โอเคไหม ถ้าเดินอย่างเงี้ย ผมใช้โหมด Beauty นะครับ แล้วก็ตั้งไว้ระดับสามเหมือนเดิม ประมาณนี้ ปึ๊บ นี่ส่องให้ดูเลย อ๋อลืมบอกไปนะครับว่าฟิลเตอร์ต้องใช้ได้แค่โหมดนี้เท่านั้นนะครับ Beauty อะไรเงี้ยไม่ได้นะ ต้องใช้แค่โหมดนี้ธรรมดานะฮะ เออ กับโหมด M นะฮะ เนี่ยโหมด M ก็ทำได้ ปึ๊บ เนี่ยแม่มีฟิลเตอร์ เอ้ย กดผิด นี่เหมือนกัน สองโหมดนะฮะที่สามารถใช้ฟิลเตอร์ตัวนี้ได้ เอาโหมดธรรมดาละกัน ผมเชื่อว่าหลายคน ก็อยากใช้งานง่ายๆเนาะ อืม ลองดูกัน เอาละครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูนะครับ ถ้าสาย vlog ที่ต้องการเพิ่มคุณภาพเสียง อันนี้เราจะใช้เจ้า Rode VideoMic Go ทู ก่อนนะครับ ว่าเสียงมาเป็นยังไง แต่ที่สำคัญเลยถ้าคุณไม่ซื้อไอ้ตัวนี้ นะครับ smallrig น่าจะประมาณ พันห้าร้อย นะฮะ เนี่ยชุดนี้เนี่ยเขาจะมี hot shoe ให้ สองฝั่ง ซึ่งจะติดไฟและติดไมค์เพิ่มได้นะครับ ก็แนะนำว่าให้เป็นแบบนี้นะครับ นี่เลย ชุดนี้นะฮะ Ulanzi ตัวนี้แทนนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวปรับไมค์ได้ถ้าเกิดคุณจะต้องพลิกอะไรมาเดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนอย่างเงี้ยอ่ะ พลิกกดมา เห็นไหมเพื่อที่เราจะให้กล้องมัน กดลงมา ปึ๊บแบบนี้ อ่าเพื่อเผื่อเวลาที่เราถือเนาะแต่อย่างที่บอกตัวนี้มันเป็นเลนส์วายซึ่งเมื่อก่อนเราจะทำกันอย่างนี้ถูกไหมแต่ตอนนี้ไม่ต้องละมันเป็นเลนส์วายอ่ะเราถือตรงๆก็ได้เลย อ่ะตั้งกล้องให้ตรงนะครับแล้วก็ปรับไมค์ขึ้นมา เดี๋ยวเราไปลองเดิน vlog กันดูถ้าเราใช้แบบนี้จะ work ไหมนะครับไปดูกันตอนนี้เราก็ใช้ไมค์นะฮะเจ้า Rode นะครับลองถือคุณภาพเสียงเป็นไงดีขึ้นไหม แต่แน่นอนว่าตอนนี้เราไม่มีมินมัฟนะฮะก็เสียงนะครับแล้วก็เราเจอนะครับ เซเลบคุณไบร์ท
ครับ สวัสดีครับ
โอ้โหไอไอ love เอฟ ซี เขาเรียก เอฟ ซี ใช่พูดผิดตื่นเต้นพูดผิดหมดเลย
ครับ
ติดตามคุณไบร์ทได้เลยนะครับเนี่ยแล้วก็มีไลฟ์สดทุกวันไหนนะฮะ
มีทุกวันพฤหัส
พฤหัสใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
กับซูมคาเมล่า
กับน้องท็อปใช่ครับ
อ่าโอเคครับผม
เวลาครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
<laughs> ลอง test เสียงกันดูแบบนี้เป็นไงบ้างเรา vlog อ่ะดีขึ้นไหมพอเรามีไมค์ตัวเนี้ยเข้ามาช่วย เดี๋ยวเราใช้ตัวนี้ด้วยเนี่ยอ่าเป็นแบบ wireless เลยติดเสื้อ แล้วลองเดินดูว่ามันจะดีกว่าแบบนี้ไหมแล้วตัวนี้มันมีลมไงเราเนี่ยอาจจะกันลมได้ระดับหนึ่งแต่ถ้าเราไปอย่างเงี้ยดูดิลมลองดู เป็นไงเสียงลม เข้าไหมเสียงลม เต็มเต็มแต่หันหลังให้ ได้ไหมก็ดีขึ้นเนาะอืม เออเงี้ย โอเคขึ้นไหม อ่ะแต่ถ้าเกิดเป็นในนี่นะครับเออสาย TikTok ถ้าถืออย่างเงี้ยอาจจะลำบากก็แนะนำว่าควรจะมี smallrig จริงๆครับอย่างเงี้ยมันถือลำบากจริงๆครับ <laughs> ถ้าคุณจะติดไมค์เพิ่มอย่างเงี้ยยากละ <laughs> ต่อไปก็เป็นใช้เสียงตัวนี้ นี่ DJI Wireless นะครับมาต่อเข้ากับตัวกล้องก็ตัวนี้มีกันลมด้วยซึ่งแน่นอนว่าก็ดีดีกว่าไม่มี ช่วยได้เยอะเลยเดี๋ยวเราไปลองที่ลม ให้เทียบกับตัวเมื่อกี้เนาะว่าเป็นไงบ้างถ้ามีตัววินมัฟนะครับ เราเดิน vlog เงี้ยอ่ะตอนนี้เราไปอยู่ที่ลม เป็นไง ช่วยได้ไหม เผื่อไงเผื่อเราแบบเฮ้ยไปเที่ยวพายุเข้า โป๊ะปะพอดี อ่ะตอนนี้เรายังอยู่โหมด beauty นะครับ อืม beauty ระดับสามซึ่งน่าจะมีการสั่นระดับหนึ่งแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันช่วยได้แค่ไหน นะ ย้ำอีกทีแล้วกันถ้าคลิปนี้ดูแล้วปวดหัวขอโทษจริงๆเพราะว่าเราก็อยากจะลองให้ดูว่าเอ้ยคนไม่รู้เรื่องเลยมือใหม่ใช้แล้วเป็นยังไงนะครับโอเค เอาละครับและนี่คือนะฮะเจ้า Canon powershot V สิบ V สิบ นั่นเองชอบไหมชอบไม่ชอบก็ ถ้าชอบแล้วก็ตามเลยแต่ทีนี้ในสำหรับมุมผมที่ได้ลองเรียกว่าลองสั้นๆละกันเนาะมันไม่ได้เดินไปไหนไกลมากมีระยะจำกัด สิ่งที่ผมได้จับและสัมผัสตอนนี้สิ่งแรกเลยนะครับนี่แบบเดียวพี่หาวเลยคือมันเป็นรอยมือง่ายแต่ก็เอาผ้าเช็ดได้นะมันเหมือนเลนส์มือถืออ่ะอืม เช็ดได้นะครับแต่เนี้ยก็เลยอยากให้เจอเจอจุดสังเกตว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราถ่ายเอ้ยทำไมมันดูขุ่นๆมองๆให้ดูหน้าจอเลนส์ตรงนี้ก่อนนะเห็นไหมมันมีแบบกันไว้อะแบบมือถือระดับหนึ่งก่อนนะครับเออถ้าเกิดคุณซื้อ smallrig นะก็มันจะมีตัวปิดให้ด้วยเป็นซิลิโคน อืมอีกจุดหนึ่งละกันนี่เลย เห็นไหมบางทีเราจะเอาออกเลยตรงเนี้ยไม่ได้มันต้องเปิดหน้าจอก่อนทุกทีเหมือนตอนแรกที่ผมพูดไว้เนาะ แต่ก็นั่นแหละมันก็สามารถข้อดีตรงที่ว่าเอ้ยบางทีคุณไม่มีขาตั้งนะเออมันก็ใช้ได้เลยอย่างเงี้ยทันที อ่ะ เป็นสายแบบทำอาหารเหรอ ด้านนี้ก็ได้เห็นไหม เออ มันก็ work ของมันนะ อืม เนี่ย แล้วก็จะพิจารณาไม่ได้หรอ มันสามารถ live stream ได้เลยนะครับ แต่ข้อจำกัดเขาก็ยังมีอยู่นะฮะในการ live stream เออผ่านแอปก็จริง แต่ว่าผมว่ามันไม่เสถียรหรอก เพราะว่าผมเคยใช้กับ จี เจ็ด เอ็กซ์ Mark สาม แล้วไม่เสถียรนะครับ อืม แล้วแล้วตัวนี้มาถึงข้อดีนะฮะ เนี่ยเวลาเราเสียบสาย ยู เอส บี ในการ live stream นะครับ อย่างที่ผมใช้อยู่ Canon อาร์ ห้าสิบ เนี่ยเขาเสียบสาย ยู เอส บี เนี่ยเขาไม่ได้เลี้ยงไฟนะครับ อืม ตัวนี้สามารถ live stream แล้วก็เลี้ยงไฟไปในตัวได้ ไม่ต้องใช้แบตที่ตัวกล้อง แล้วก็เป็นจุดพิจารณา เป็นให้ข้อคิดต่อได้ว่าตัวนี้เป็นแบต built-in ซึ่งแล้วแต่ความชอบคน เป็นแบตตัวเดียวกับตัว จี เจ็ด เอ็กซ์ Mark สาม นะฮะ ซึ่งมันน่าจะถอดเปลี่ยนได้ใช่ไหม แต่มันไม่ใช่ มันเป็น built-in ไปเลย ก็หนึ่งผมยังไม่รู้ราคานะ แต่ก็คงอีกนานน่ะ เพราะเห็นคนใช้ จี เจ็ด เอ็กซ์ Mark สาม บางคน สองสาม ปีนู่นน่ะกว่าจะเสื่อม
เพิ่มเติมนิดนึงนะฮะเรื่องแบตเตอรี่นี่ถ้าเราถ่ายทั่วไปอย่างนี้นะครับเป็น Full เอช ดี อ่ะจะได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาทีแต่ถ้าเป็น โฟร์ เค นะครับก็ได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับอืมตัวนี้ โฟร์ เค ได้แค่ถึง สามสิบ frame rate นะฮะแต่ถ้าเป็น Full เอช ดี ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับดึง slow ง่ายๆเลย
แต่ถ้าภาพนิ่งเหรอ เดี๋ยวขอลองสักรูปสองรูป แต่ ในสเปคมันบอกว่า สิบห้า ล้านกว่านะ แต่เมื่อกี้ผมเห็นเจ้าหน้าที่เขาบอกว่า เฮ้ยมันสเปคมันออกมา ยี่สิบ ล้านจริงหรือเปล่า เดี๋ยวจากท้ายคลิปเราให้ดูแล้วกันเนาะว่ามันเท่าไหร่กันแน่ ซื้อไม่ซื้อยังไงก็มาตามกันได้แล้วกัน เดี๋ยวผมมีพิกัดนะครับ อยู่ใต้คลิปนี้นะฮะ ส่วนเพจก็อยู่ข้างบนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Shopee หรือ Lazada นะครับ เรามีหมดเลยนะครับ ถ้า TikTok มีก็จะแปะให้นะ ใช่ไหม ตามกัน